สวัสดีครับ วันนี้ChaoKohGaming นะครับจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนอาชีพ Dancer นะครับซึ่งเป็นอีกอาชีพที่สำคัญนะครับสำหรับ Ragnarok patch นี้นะครับซึ่งใช้คู่กับอาชีพ Bard นะครับ เต้นคู่กันเนี่ยเปิดถุงทองเต้นบากิเต้น SP นะครับ สายดูดเนี่ยมี 1 คู่นะครับ Bard Dance ไปขอเข้าตี้เนี่ยได้ทุกตี้นะครับตอนเลเวลสูงๆนะครับ เพราะว่าตอนเวลไบฟอสเวลมังกรเวลดันหุ่นอะไรพวกเนี้ยถ้าเรามี Bard Dance 1คู่นะครับเราเป็นสายอาชีพดูดเนี่ยเราก็ใช้ Bard Dance 1คู่นะครับเปิด ถุงทองหรือเปิดเต้นบากิหรือ SP เนี่ยให้กับปาร์ตี้ได้นะครับซึ่งจะหาตี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ แนะนำว่าควรมี1คู่นะครับควรทำไว้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ ผมเนี่ยเป็น Bard เป็น Dance ไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็พาไปดู NPC นะครับแค่คุยอย่างเดียวนะครับแนะนำให้มาเปลี่ยนตอน job 50 นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าเปลี่ยนอาชีพยังไงนะครับ ครับอันดับแรกก็คุยกับ NPC นะครับ แล้วก็เดินตรงขึ้นไปนะครับ นะครับคุย NPC ตัวนี้นะครับ คุยเรื่อยๆนะครับ คุยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปทาง NPC ทางขวามืออีกทีนะครับ นะครับคุยกับตัวนี้นะครับ พอคุยเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เปลี่ยนอาชีพเป็น Dancer เรียบร้อยนะครับก็วิธีมีแค่นี้นะครับ คุย NPC เพื่อเข้าโรงละครมานะครับแล้วก็ มาคุย NPC ซ้าย NPC ขวานะครับแค่นี้นะครับผมเนี่ยไม่ได้อัดคลิปไว้ตอนผมเป็น Archer มาเปลี่ยนเป็น Dancer นะครับก็เลยพามาชี้ NPC นะครับซึ่งก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับก็เดินตามคุยกันมาก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแนะนำว่าควรมี Bard Dance 1คู่นะครับผม ก็ วันนี้ChaoKohGaming ต้องขอตัวไปลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับชอบก็กด Subscribe นะครับและกดติดตามไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางชาวเกาะนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ